อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแหล่สิพาท่านผู้ชมไปไสนะครับเด้อ มื้อนี้สิพามาปู่สังข์ครับ ปู่สังข์บ้านโคกฮังนะครับเด้อ ปู่สังข์บ้านโคกฮัง เพิ่น พ่อทองแหล่เคยมาขอโชคขอลาภงวดแรกเพิ่นก็ให้เข้านะครับเด้อ งวดที่สองที่สามเพิ่นก็ นี่เป็นงวดที่เท่าใดผมจำบ่ได้ วันที่ 1 ธันวา 2565 พ่อทองแหล่คนเดิมพาเอฟซีทุกท่านมาขอโชคลาภกับปู่สังข์ครับ ขอเพิ่นสองอย่าง เลขธูป เลขเซียมซีเนาะครับเนาะ ไป นี่ครับบรรยากาศแถวศาลปู่สังข์นะครับนะ พ่อทองแหล่ได้มาฮอดมาถึง ปู่สังข์ศาลนี่อยู่บ้านโคกฮังครับ บ้านโคกฮัง ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นให้เข้าครับ เพิ่นให้เข้า บ้านบ่ไกลกันจากบ้านพ่อทองแหล่ประมาณ 6-7 โลครับนะ นี่ นี่ครับ สถานที่ปู่สังข์ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้แม่ท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิมาไปขอโชคขอลาภกับผมเนาะ ไปเบิ่งกัน เพิ่นมีสองศาลครับ ศาลปู่สังข์ อันนี้เป็นศาลเพิ่นว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ดีนะครับเด้อ สิพาท่านผู้ชม นี่นะครับ ปู่สังข์ อ้าว มากับคู่ใจนะครับเด้อ มากับคู่ใจ 1 ก ไก่ จ จาน ร้อยเอ็ด 6570 นี่แหละครับ น้องเล็กพ่อทองแหล่ อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับ เด้อ อ่ะ เนาะ มาที่นี่ ไปขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่เด้อครับเด้อ ไปขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่ ขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ นี่คือต้นไม้ใหญ่หน้าศาลที่พ่อทองแหล่เคยมาถ่ายให้เบิ่งประจำ นี่นะครับเด้อ ต้นไม้หน้าศาลปู่สังข์ ครับ นี่เด้อครับเด้อ ฮ่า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  นี่พ่อทองแหล่ วันนี้ก็วันๆ เด้อครับเด้อ รู้สึกว่าวันๆ เด้นี่ นี่ศาลใหม่เพิ่นครับศาลเพิ่นเฮ็ดสำรองไว้ยังบ่ทันมีองค์ปู่เด้อครับเด้อ นี่ศาลตัวนี้ ยังบ่ทันมีองค์ปู่ อันนี้อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมเพราะว่ามันตะเช้าอยู่ครับพอทองแลตื่นตะเช้าเลย คัน ถึงฝนถึงแดดครับสวยมาก นี่นะครับเด้อศาลปู่สัง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชมนี่ พอทองแลสิพาท่านมาขอโชคขอลาภ ศาลปู่สังวันที่1 ธันวา 2565ครับท่าน เลขธูปกับเลขเซียมซีเนาะ มาไปขอรับกันไปไหว้ไปกราบพร้อมกันก็พอทองแลคนเดิมครับ อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ครับมื้อนี้พอทองแลตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้านอนตะเว้นแล้วก็นอนอิ่มนอนหยังมา ตื่นขึ้นมาขอผ้าคิด มาขอโชคขอลาภพาท่านผู้ชมมาปลุกท่านผู้ชมมาแต่เช้าเนาะ มาขอโชคขอลาภกับปู่สังครับปู่สัง งวดประจำวันที่1 ธันวา 255ครับเนาะ มาขอพร้อมพอทองแลนะครับเด้อ ขอเพิ่นสองอย่างครับ เลขธูป เลขเซียมซีครับเพิ่น ปู่สังนี่เพิ่นสิถนัดให้เขาเลขธูปเลขเซียมซีเนาะครับเนาะ เอาน้ำเอาในเอา นี่ถวายปู่สังก่อน ให้เพิ่นดื่มก่อนเนาะปู่ ขนมนมเนยต่อ เชิญปู่สังมาดื่มน้ำดื่มนมดื่ม น้ำส้มน้ำหวาน ขนมเลยครับเด้อปู่สัง ผู้ยิ่งใหญ่โอ้เนาะเพิ่นผู้ใดมาหาเพิ่นผู้ใดมาขอเพิ่นก็ให้ครับปู่สัง เพิ่นใจดีเด้อครับเด้อเพิ่น พอทองแลมาขอยามใดก็โอ้เพิ่นประทานเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ตัว ปู่สังนี่ เนาะ ธูปกับเซียมซี่สองอย่างขอเพิ่น ยุง มาจุดธูปมาส่งจิตส่งหยังมาหาเพิ่นครับมาขอพร้อมกันกับพ่อทองแลนะครับเด้อ มาขอพร้อมกันกับพ่อทองแล โอ้ย ยุงมากัดตะเศร้าถึง มา ถวายปู่สังตะเศร้าเลยนะครับเนาะ นอนตื่น มากราบมาไหว้พร้อมมาขอพร้อมพอต้องเรียกครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อศาลปู่สังผู้ศักดิ์สิทธิ์จิกไงมื้อนี้พอต้องแลคนเดิมกับ FC ทุกท่านทั่วโลก พากันมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่1วันที่1 ธันวา 2565ครับท่าน ขอเป็นเซียมซี่กับเลขธูปครับปู่สัง ปู่สังใจดีพอท้องแลมาครั้งแรกก็ให้เขาเลยครั้งที่สองก็ให้เขาอันนี้รู้สึกว่าเป็นครั้งที่สามหรือที่สี่ผมกับโมโหนะครับเด้อปู่สังกับคงเสียเขาอีกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1และ2ตัวนะครับเด้อ วันที่1 ธันวา 2565ครับ ผมหวังว่าปู่สังสิโปรดประทานเลขท้าย3ตัวและ2ตัวรางวัลที่1ให้พอท้องแลและ FC ทั่วโลกที่มานำกัน ลำบากเนาะทำมาหากินลำบากหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าไปคิดถึงได้ยินเสียงซื่อเสียงปู่สัง สิบ้านซาหาบ้านลือพากันมา ขอโชคขอลาภเป็นทีพึ่งสุดท้ายเขาว่าผู้ใดมากะทุกข์ยากมาขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เป็นเลขไทยรางวัลที่1 3ตัวและ2ตัวนะครับเด้อวันที่1 ธันวา 255ครับ พอทองแลหวังว่าปู่สังสิโปรดประทานเลขท้าย3ตัวและ2ตัว รางวัลที่1ให้พวกผู้ขานะครับเด้อสาธุ มา ที่ให้เพิ่นหยิบเลขธูปให้ครับให้ปู่สังหยิบเลขธูปให้นะ ปู่สังนี่ให้เขาเลขธูป ครับส่วนใหญ่ปู่สังสิให้เขาเลขธูป ก็เลขเซียมซี่เลยครับ ส่วนใหญ่นะครับเนาะท่านผู้ชม เชิญปู่ มาหยิบเลขธูปครับ เชิญปู่มาหยิบเลขธูปให้อันหนึ่งนะครับนะ เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง วันที่1 ธันวา 2565ครับท่าน หยิบมาตัวเดียวครับเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับปู่สัง หยิบเลขธูปมาให้พ่อทองแหล่คนเดิมอันเดียวครับ ล้วนแล้วครับ เพิ่นหยิบให้แล้ว ปู่สังนี่ขันพ่อทองแหล่มาหานี่เพิ่นหยิบ ใส่ยางไว้เลยครับ เดี๋ยวสิทำการจุด เรามาเบิ่งพร้อมกัน ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด งวดนี่วันที่1 ธันวา 2565ครับท่าน ว่าเพิ่นสิให้พ่อทองแหล่กับท่านผู้ชมตัวใดเนาะอย่าพลาดเด้อผู้งวดนี่ สามตัวจัดมาโลดเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง ผู้ขา กับ FC สิชวนกันมาขอนี่ ที่ได้มีเงินมีคำไปเดินทางไปหาพี่หาน้องอยู่ ต่าง กันไปเยี่ยมไปยามกันมีเงินมีคำไป สังสรรค์กันเนาะปู่ ให้มี เงินเที่ยวปีใหม่เลยนะครับ ไปหาพี่หาน้องเดินทางไปหาพี่หาน้องไปหนีไปหันขันบ่มีเงิน ก็ไปบ่ได้เลยครับปู่ ก็มาอาศัยปู่นี่ล่ะ ขอเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง จากปู่นี่ล่ะปู่ให้แล้วก็พวกผู้ขาก็สิได้ มีโชคมีแล้วก็ปู่ สิได้ไปหาพี่หาน้องได้สะดวกมวนถึงตัว เนาะปู่ โอ้ยเดี๋ยวปู่ หาหมองเดี๋ยวครับผมหาหมอง ตั้งเลขธูปก่อนครับ เอานี่ก็ได้ น้องแม่เจ้า แต่ถ้ามันอยู่ได้เบิดละโบ นะครับเด้อ เอาไหม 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 นี่เด้ พ่อใหญ่ทองแหล่เจ้า คือปึกแท้ เจ้าคือปึกแท้ อู้อู้อู้ ก็บ่ปึกบันไดดอก นี่เลขธูปปู่สัง คันยุงกัด เป็นตุ่มไวๆ ตัวยุงกัด มา ถึงว่าละปู่สังสิหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่ครับ ยุง พ่อทองแหล่นะครับนะ เลขเซียมซีเป็นเลขไทยรางวัลที่ 1 วันที่ 1 ธันวา 2565 ครับท่าน เดี๋ยวปู่สังหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากท่านผู้ชมนะครับนะ วันที่ 1 ธันวา 2565 หยิบมาสามไม้ครับ หยิบเทื่อละไม้นะครับนะ ผมสิเขย่าสามเทื่อ เชิญครับท่านปู่สัง หยิบมาไม้เดียวครับ อันเดียว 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 เขย่าสามเทื่อ เชิญครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ด้วย หล่นแล้วครับ คือแม่นแท้ เซียมซีหล่นไปใส่แก้วน้ำเลย ไม้แรกปู่สังหยิบเลขเซียมซีให้ไปจุ่มแก้วน้ำเลยครับ 5 ครับ 5 นี่ ลงแก้วน้ำเลย ละทางเลขแล้วลง 5 ครับ ไม้แรกปู่สังหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่และท่านผู้ชม หมายเลข 5 ครับ เอาเชิญปู่สังไม้ที่สองครับท่าน ต่อจาก 5 นะครับนะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ด้วย เชิญครับท่าน ไม้ที่สอง แดงแดงแดง ปู่สังหยิบมาให้แล้วครับ ไม้ที่สอง 8 ครับ เป็น 58 นะครับนะ 58 อ่ะ ปู่สังหยิบเลขเซียมซีให้สองไม้นะครับ 58 อ่ะ ขอไม้สุดท้าย ไม้ที่สาม เลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 ธันวา 2565 ปู่จัดมาเลย ต่อจาก 58 นะครับ เชิญครับท่าน ไม้สุดท้าย ไม้ที่สาม แดงๆ ปู่สังหยิบเลข หยิบไม้เซียมซีให้ไม้ที่ 3 เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 ธันวา 2565 ครับท่าน เจ็ดครับ ร่วมกัน 587 ปู่สังให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 587 ครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ มาที่นี่กะ ถ้าเบิ่งเลขธูป ถ้าเบิ่งเลขธูปกะ เนาะ ขอรอแค่แลกะว่าสิบ่ส่องดอก แต่ว่าลางเทื่อมันก็อดบ่ได้ เพราะว่าแม่ใหญ่แป๋ง แม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แป้ง เพิ่นเที่ยวสิให้ต่อคันบ่ส่องเนาะ แน่นอนจะแม่ ไม่ต้องแม่ ครับ ครับ ผมสิส่องให้เบิ่งดอก จะเบิ่ง โอ้ย คือบ่เนาะ เอาเบิ่งจักหน่อยจักคราว พอปิดยากระสอบกระใสท่านผู้ชมกันนะเนาะ มันสิเสียฟอร์ม พ่อทองแลเสียชื่อเสียง นักส่องประจำชาติ ไปเบิ่งนะครับ อ่ะ ผมสิส่องให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะ เอาเบิ่งจานนี่กันนะ เบิ่งจานปู่สังกันนะ อันนี้เป็นหยังท่านผู้ชม นี่เด้อครับเด้อ อันนี้คือจาน แต่ว่าจานหยังละ แต่ว่าของจานปู่สังนั่นละ มันอยู่ในศาลเพิ่น นี่เด้อครับเด้อ สิหมุนให้เบิ่ง มันมีหยังแน่ ท่านผู้ชมเห็นหยังกะเป็นของท่านผู้ชมนะครับเด้อ นี่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังเท่านั้นนะครับเด้อ นี่คือจานศาลปู่สังครับ ผู้ใดเห็นเป็นจังไดเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นเป็นจังได เตาปูนบ่บัด ท่านผู้ชม ปู่สังครับ ศาลปู่สังพาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภเพิ่น วันที่ 1 ธันวา 2565 ครับ ปู่สัง โปรดประทานเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 ให้พวกผู้ข้านะครับนะ พวกผู้ข้า นี่นะครับ เบิ่งเอาท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นจังใด แต่ว่าก็ชัดเจนอยู่ดอก นี่ แต่ว่าผมเห็นเด้อ เบิ่งพ่อทองแลสิทวงให้เบิ่ง ก็พ่อทองแลสิงทวงอยู่แล้ว ผมสิทวง ตัวนี้นี่ผมทวงเด้อครับเด้อ ผมสิทวง 250 ท่านผู้ชมเบิ่งเอาว่ามันสิคือ ท่านผู้ชมสิเห็นคือจังผมว่าบ่ นี่ตัวนี้ซื่อนี่ ผมทวง 250 เอาเบิ่งเอา แล้วพ่อทองแลทวงนี่เป็นจังใด เอานี่ผมทวง 250 บัดทีนี้ผมสิทวงอีกหม่องหนึ่ง โอ้ย ยุงกัดแขน กัดทั้งแขน กัดทั้งหู โอ้ย ทั้งงอนตัวหมู่นี่ เกาเด้นี่ บ่ได้เอายอกอมาทาแล้ว มันว่ามันยามนี่บ่มียุง นี่ อันนี้นี่นะครับ ผม ตัวนี้นี่ผมทวง นี่ 250 หม่องนี้นี่ผมทวงนี่ รู้สึกว่านี่ 136 เด้ท่านผู้ชม นี่ดีนะครับเด้อ ผมทวง 136 แล้วก็อันสองตัวนี่ นี่ มันเก็ดเก็ดให้จังใดนี่ก็บ่ฮู้นี่ อ่ะ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง คือวางได้ซั่นนะ นี่แหละผมก็ทวงได้ส่ำนี้แหละครับ ก็ต้องเละ เจ้าก็ทวงได้ส่ำนี้แหละ เออ มีแปงเห็นหยังบ่มีแปง
เห็นจังแล้วนี่ บ่ต้องเรียกว่าหานี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ย เสียงเจ้าแหม มีแปง
เสียงเจ้านั่นน่ะ
ติ ข้อยว่ามันเสียงผู้อื่น เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่ะ พอ จุดแรกเด้นี่ บัดทีนี้ก็ไปหม่องใหม่ มีบ่ เดี๋ยวก็ทำมาเบิ่งเลขธูปแล้วก็กลับเลย บ่ต้องไปส่องหลายดอก ส่องหลายก็เห็นหลาย มันมีแต่ลายอำทายอยู่ จะว่าหยัง อันนี้ก็คือจังเลข 15 ล่ะนี่ มันแปลง่ายๆ เลย คันสิแปลแหม ตีบ่ยากเด้ ตีเลข นี่ ง่ายๆ นี่ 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 15 นี่ ง่ายๆ นี่ นี่ 15 เนี่ย บ่ได้ไปหลายคำเด้ เอาหยังอีกบัดนี้ ต้องแลเจ้าสร้างตัวนี้ เอาก็สร้างนั่นล่ะ เจ้าบ่นี่เนาะ ผู้ใดว่ากับปลอมตัวนี้ เอา นี่แปงเจ้า ไปท่วงหยังก็บ่ได้ มักเบรกแต่ข่อยเว้ย เอาก็ท่วงบ่ถืกข่อยก็เบรกตัวเนาะ สร้างอะ ตัวเจ้าไปท่วงให้หยัง เขาฮู้จักอยู่ดอก บ่ต้องไปบอกเขาดอก ครับ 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 นี่แปงนี่ อันนี้หูช้างครับนี่ หูช้างมันคือตัวใดบ่นี่ นี่ งามเลยครับเด้อเลขโชคลาภ โอ้ย อย่าติงว่าพ่อใหญ่อันนี้แม่บอกหลายเทื่อเลย มันคือมึน เจ้าคือมึนเลยทองแหล่ โอ้ย มันบ่แม่นมันมึน มันมือมันเป็นจังซี่เอง นี่ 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 เห็นบ่นี่ มันจักละ มันก็จับว่าเจ้าของจับดีเด้นี่ ก็บ่มึนแน่ ก็มึนแน่อยู่ ก็มีแน่ล่ะวะ เอาก็จับ มันจับบ่อยู่เด้เนาะ สิวางได้ซั่นน่ะ อยู่จังซี่ล่ะนี่ เอ๊ะ คือเลข 77 เนาะท่านผู้ชม อ่ะ พอ นี่มันยังนี่ นี่ ก็จังเห็นอันเลขอยู่ยาสูบถึงซองบุหรี่ โอ้ อยู่อันยาสูบปู่แม่นครับ อยู่ยาสูบปู่ ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ เด้อ ยาบุหรี่ปู่อ่ะ คันว่ายาสูบมันสิออกอีสาน นี่ยาสูบปู่ แต่ว่าพอทองแหล่เห็น 20 นี่ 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 ซื้อนี่ เบิ่งดีๆ ครับเด้อ แม่นบ่ มันอยู่ยาสูบปู่เด่น เบิ่งคักแม่น 20 บ่เนาะ พอทองแหล่เห็น 20 เด้อครับเด้อ อยู่ยาสูบปู่ นี่ ผมก็ว่าผมเห็นชัดอยู่ล่ะ นี่ นี่ นี่แหละ 20 นี่นะครับ นั่น นี่นะครับ พอไปเบิ่งเลขธูป เลขธูปใหม่เบิดแล้ว จบข่าวนะ หนึ่ง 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 ไปเบิ่งเลขธูปพ่อใหญ่ทองแหล่ ครับ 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 นะ เลขธูปจักหน่อย จักวางจักข้าวบาด ปาด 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 อ่ะ แดง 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 เลขธูปปู่สังข์ให้นะครับ เลขธูปปู่สังข์ให้ท่านผู้ชม กับพ่อทองแหล่นะครับ นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ มาดิ เอาละครับ เลขธูปปู่สังข์ให้มาแล้ว อย่างแดงๆ 922 บอกครับท่านผู้ชม เลขธูปปู่สังข์ให้ 922 แม่นบ่ คือแม่นจังใดก็ แต่ว่าพอทองแหล่ก็แต่ว่าสองนั่น เพราะว่าตรงหางตัวสุดท้ายนี่มันบ่ชัด เลขสองก็เบิ่งดีๆ ก็สิชัดอยู่ละเนาะครับเนาะ เอาเลขธูปปู่สังข์ให้แล้วครับ 922 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ เป็นให้แล้วครับ ปู่สังข์ให้เลขธูปงวดประจำวันที่ 1 ธันวา 2565 922 ผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อ เพราะว่าพ่อทองแหล่เห็นจังซี่ คือเลขธูปเลขเซียมซีเพิ่นให้ 587 เลขเซียมซีปู่สังข์ให้ 587 เลขธูปปู่สังข์ให้ 922 เลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 ธันวา 2565 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นครับ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ พอจบข่าว มาบาดนี้ เอา ส่องแม่ใหญ่แป้งเนาะ มาสะกิดข้างอยู่ ยักใหญ่ยักใหญ่หลังคา ส่องให้เพิ่นเบิ่งนี่เป็นหยัง เพิ่นต้องแลพะนะ เอาจักหน่อยก็ได้ อ่ะครับ เอาครับ เบิ่งเอา อันนี้คือเลขยักษ์ใหญ่ หรือว่าอยู่ศาลปู่ นี่ผมซูมมา สิขยาย ค่อยๆ ขยายไปทีละน้อย ผู้ใดเห็นหยัง แต่ว่าก็ให้ไปท่านผู้ชมเบิ่งเอา มีบ่ 37 พอทองแหล่เห็น ครับเด้อ นี่คือหลังคาเพิ่น มันเป็นเลขยักษ์ใหญ่เด้ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเลขยักษ์ใหญ่ มันมีเพิ่นให้แม่นนะ นี่ละน้ำมูนี่แหละครับ ไป บ่เป็นหยังดอก เพิ่นให้แล้วล่ะ เลขธูปก็เลขเซียมซีก็เหลือกินแล้วล่ะผมว่า <coughs> ครับ ขออภัยครับ มาลาบัด มา ได้เบิ่งได้แลได้แยงกันเลยนะครับเด้อ มาปู่สังข์ ปู่สังข์เลขเซียมซีเพิ่นให้ 587 เลขธูปเพิ่นให้ 922 เลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 ธันวา 2565 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับปู่สังข์เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พ่อทองแลมาผู้เดียวคือเก่าล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะว่าสิไปไสหม่องใดแน่ ไปบวกลบคูณหารจักวันเด้อ ตื่นแต่เช้า มันนอนอิ่มนอนหยังนอนก็เลยมาพาตื่นแต่พาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภกับปู่สังข์เนาะ ก็วันที่ 1 ธันวาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกคนนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินใช้ เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยกับครอบครัว พ่อทองแลอวยพรให้วันที่ 1 ธันวา ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภใหญ่ โชคลาภก้อนใหญ่ มีเงินเที่ยวปีใหม่ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อทองแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภเพิ่นให้แล้วละ ปู่สังข์เนาะ แล้วนี่ละ หมู่เฮาก็รวยๆ กันนั่นละ มีเงินเที่ยวอยู่ดอก คันมาเบิ่งช่องพ่อทองแลคนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จักนงจักหน่อยเด้อ ไป เอาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน จากศาลปู่สังข์เนาะ ทองแลคนเดิม ไป เจ้า